สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 63 นะครับ โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x บวก c เมื่อ c เป็นจำนวนจริง ถ้ากราฟของเส้นตรง y เท่ากับ6ลบ x ตัดกับกราฟ y เท่ากับ f(x) ที่ x เท่ากับ 2 แล้ว x บวก2หาร f(x) เหลือเศษเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ ก็ข้อนี้นะครับเราบอกว่า f(x) เนี่ยมันคือตัวนี้นะครับ แล้วเราก็รู้ว่ากราฟเส้นตรง y เท่ากับ6ลบ x ตัดกับตัวนี้ที่ x เท่ากับ 2 การตัดกันนะครับ ตัวนี้ถ้าหากบอกว่า f(x) มันเป็น x กำลัง3มันคือกราฟเส้นโค้งเส้นหนึ่งนะครับ พี่แบงค์ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เพียงว่าแค่ว่าคร่าวๆ แต่พอมันบอกว่ามันตัดกับเส้นตรง y เท่ากับ6ลบ x การตัดกันที่ x เท่ากับ 2 แปลว่าตัวนี้พอ x เป็น 2 y ของสมการเส้นตรงเส้นนี้กับ y ของ f(x) ต้องเป็นค่าเดียวกัน เพราะว่ามันผ่านที่จุดเดียวกัน ดังนั้นพี่แบงค์ก็เลยรู้ว่าตอนนี้นะครับ ถ้าพี่แบงค์หา 2 จากสมการเส้นตรงเส้นนี้ เอา x เท่ากับ 2 แทนค่าลงไป y เท่ากับ6ลบ2ดังนั้น y ก็เลยมีค่าเท่ากับ 4 และแน่นอนตัวนี้นะครับ เราก็รู้ว่ามันคือการแทน 2 เข้าไป แล้วมันจะกลายเป็น y นะครับ เราก็เลยบอกว่า f2 ก็เลยมีค่าเท่ากับ y ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยสามารถสรุปได้ว่า f2 มีค่าเท่ากับ 4 อยู่นะครับ จากการที่บอกว่าเป็นจุดตัดกันนะครับพอมันเป็นจุดตัดกันเสร็จปั๊บพี่แบงค์ก็เลยคิดต่อว่า f2 งั้นก็คือการเอา 2 ลงมาแทนค่าตัวนี้เลยครับ มันก็คือ2กำลัง3ลบ3คูณ2แล้วก็บวก c เท่ากับ 4 แปลว่าตัวนี้คือ 8 แล้วก็ลบ6บวก c เท่ากับ 4 ฝั่งนี้ได้2บวก c เท่ากับ 4 c ก็เลยได้ 2 เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับจากรูปสีน้ำเงิน พี่แบงค์สามารถสรุปใจความได้แล้วว่า f(x) ก็คือ x กำลัง3ลบ 3x แล้วก็บวก 2 ทีนี้ตัวนี้ครับเวลาโจทย์บอกว่า x บวก2หาร f(x) เหลือเศษเท่าไหร่ พี่แบงค์ก็ว่าจากเรื่องทฤษฎีเศษเหลือนะครับ จากเรื่องทฤษฎีเศษเหลือ ถ้า px หารด้วย x ลบ c แล้วเศษนะครับจะมีค่าเท่ากับ pc นะครับ ตัวนี้ก็คือทฤษฎีเศษเหลือ เราก็บอกว่าถ้าเรากำลังเอา f(x) หารด้วย x บวก 2 นั่นหมายความว่าเศษนะครับ ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ f ของเท่าไหร่ครับ ถ้าเราลองเปรียบเทียบตามตำแหน่งบวก 2 เท่ากับลบ c แปลว่า c ก็คือลบ 2 ถูกปะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เศษก็คือลบ2นะครับ แล้วถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์ก็เอาลบ2ลงมาใส่แทนค่าที่ x ตำแหน่งนี้ ก็เลยกลายเป็นลบ2กำลัง3ลบกับ3คูณลบ2แล้วก็บวกด้วย2ดังนั้นตัวนี้ก็คือลบ8แล้วก็ลบกับ ตัวนี้3คูณลบ2ได้ลบ6นะครับก็เลยกลายเป็นบวก6แล้วก็บวก2ซึ่งก็กลายเป็น0ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ0นะครับ คือจริงๆข้อนี้เนี่ยจุดหลักเลยเนี่ยเราก็ต้องหาเรื่องของคำว่าตัดตัวนี้ให้ได้ว่าความหมายคืออะไรถ้าบอกว่าตัดกันก็แปลว่าผ่านคู่อันดับเดียวกันนะครับแบงก์ก็เลยไปหา y จากเส้นตรงมา เพื่อที่จะเอามาเป็น y ของ f2 นะครับเราจะได้แก้สมการหา c ได้แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เรื่องทฤษฎีเศษเหลืออีกครั้งหนึ่งก็แค่นี้เองนะครับก็ข้อ1นะครับอันนี้เป็นข้อ1ของข้อสอบ9วิชาเปิดหัวมาด้วยข้อสอบง่ายๆแบบนี้นะครับ ตอบ0นะครับ